สวัสดีค่ะ พบกับเพจบัตจอมแล่นนะคะ ช่องทาง YouTube Channel นะคะ วันนี้น้องบัสมากับพี่คิว มาทำอะไรครับพี่คิว
พายายมาหาหมอครับ
มาพายายมาหาหมอมาตรวจอะไรคะ
มะเร็ง
ที่ไหน โรงพยาบาล
โรงพยาบาลอุบล
ศูนย์มะเร็งที่อุบลนี่
ศูนย์มะเร็ง
น้องบัสก็ดื้อมากๆเลย แล้วแม่ไม่ เอารองเท้ามาก็ไม่ยอมใส่นะ บัสดื้อมากเลย น้องบัสดื้อไหมครับลูก ดื้อไหม อ๋อหนูกินน้ำหนูไม่ดื้อ
บัตเตอร์
อ่ะเอาอีก
เอาอีก
<laughs> ไปบังคับลุง ไปบังคับลุงให้หยิบให้อีก โอ้โห เสื้อเหลืองเสื้อแดง โอ้โห <laughs> พอแล้วเดี๋ยวฉี่เยอะ ถ้าปวดฉี่ต้องบอกนะ ฉี่ต้องไปฉี่ที่ไหน
มึงกับบอกอยู่ดิ
ไปหลอกลุงอ่ะได้ข่าว ไปหลอกลุงให้จับจูฉี่ เย็นเจี๊ยบ
ใหญ่ไหม
อร่อยไหมครับ อ้าย